I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ฮะ
พี่เจ๊จ๋าอยู่ไหนอ่ะ
มาถามเห็นยังมาพอนี่แม่มาห้านี่
ถามหาอะไรนะเอาใหม่ดิ
อ่าพี่เจ๊จ๋า
เอาถามถามถาม
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เลิกกันแล้ว
เออเลิกกันแล้วจะถามทำหาอะไรแล้วเตะไม่เลย
จะไปคู่ได้แบบมันจะหาย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นหยอกกันหยอกกัน
อันนี้หยอกเห็นดอยอ่ะ ฮะ ได้ได้เมื่อกี้ได้ยี่สิบได้ยี่สิบ จุดห้า รอบแรกได้สิบเจ็ดก็เลยให้มันนับช้ากว่าเดิมนิดนึงไง มันก็เลยนับได้ประมาณ
ช่างเอียวหยอกเด็กครับอย่าซีเรียสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เอาเสื้อมาใส่
ฮะ
เอาเสื้อมาใส่
เฮ้ยเสื้ออะไรมาใส่
เสื้อใส่แล้วขับรถไหม
บอบอบอขับรถใส่อะรถเจ้าเอาลงบอดิเอาเวลายี่สิบวิเอานี่
ฮะ
เอาเวลายี่สิบวิสองพันเอง
ผมออกตังค์ให้น้องนนท์ไปแล้ว
โอ้
หมดตังค์แล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
สวยสวย สิบหกล้อครับ
เอาไหม
อยากได้อยู่
ฮะ
เขาไม่ขายหรอก
อันนี้เท่าไหร่
สิบหกล้อครับ
อันนี้เขาเขาจะเอารถเกตมาโชว์ด้วยบอก
เขาจะเกลียดไหมหรือว่าเอามาโชว์เฉย
มาเกตด้วย
เกลียดตรงไหน
เกตทำทางข้างหลังไง
พูดเป็นเล่นไป
จริง
ไอเด็กคนนั้นไปไหนวะไอเด็กคนที่มาตามมาเจ๊จ๋าเมื่อกี้เนี่ย
ได้มัน โอ้ยอย่าไปทำบาปเด็กน้อย
ไม่มันเดินตามพี่มาจากตรงไหน ครับครับครับ
เอฟ ซี เมื่อเช้า
ฮะพี่พี่พี่
เอ้า
เด็ก
อู้สวัสดีครับ
เด็กน้อยเดินตามหลังมาไหมเจ๊จ๋าไปไหนมาละ
เป็นยังไงนี่
ไปได้เตะเด็กน้อยเฉยนี่เนี่ย
สบายดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย
บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้นานแล้วเนาะรวมตัวกันอย่างเงี้ยนะ
เออไม่ได้เจอกันนานเลยเดี๋ยวสามคนเนี่ย
เออ
เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์อยู่ที่ไหนหรือ
อยู่นู่นแหละแถวแถวสุรินทร์นู่นแหละ โอ้ไม่ได้เจอเสียตีนนานเลย
โอ้เดี๋ยวนี้
มันมีอะไรอยู่ในนี้ให้ดูหน่อย มีไอ้ของขลังไหม
อันนี้ power bank ฮะ
อ๋อ
คล้ายๆเดินตามช้างเหรอ
ฮะ ใช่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  แล้วก็นี่นี่นี่
ช่างเอี่ยวเพิ่นได้เงินดีดิเอาช้างไปอ๋ออ่ะ
ของดี
อะไร
ฮะ
อะไร
ของดี
ไม่อันนั้นมันผ้าใบ ไม่ผ้าใบคืออะไร
อะ
ผ้าใบคืออะไร
เอาไปลองรถรถไง เวลารถมันอยู่ตรงแท็กอะมันไหลไง
โอ้อันนี้เรื่องจริงมาเนี่ย
ก็นี่ก็ไปมาเมื่อกี้นี่
บอนี่นะ
ใช่ ก็ลองลองไว้
นี่นะ
ใช่
อ๋อหนุนไว้ไม่ให้มันไหลเวลาออกตัว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ดึงจับไว้ด้วย
<laughs> กินข้าวยัง
ดึงจับไว้ด้วยไงอะ อะไร
จะขับรถใครไหมวันนี้
วอวอวอ วันนี้เราอยู่ทีมงาน service อย่างเดียว
สไลด์เสียท็อปหน่อยไป
ฮะ
รถสไลด์เสียท็อป
ไงใครนะ
สไลด์เสียท็อป
ทำไม
ถ้ารถสไลด์เสียท็อปอ่ะ
เออเอาลงแล้วนี่เวลานี่
เกียร์มันไม่ดี
ไป
เกียร์สามมันหลุด
บอขับมวนซื่อๆนั่นนะ
<laughs> เอารถดินด่วนไว้ข้างบนเอารถฟอร์ดไว้ข้างบน
โอ้อันตรายอันตราย เซตินมารุ่นไหนนี่
นี่ไงมารุ่น
อ๋อหกล้อน้องนุ่นนะ
ผมชอบไอเด็กเมื่อกี้ไหมมันเดินตามพี่มาจากไหน
ไม่รู้มันเดินมาอยู่ติงนิ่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 ง
มันเดินตามมานี่เจ๊จ๋าอยู่ไหนมันถาม <laughs> มันทำคลิปไปอยู่ <laughs> สวัสดีครับ
เอาลงสนามไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ทำไมอ่ะ
มี
อะไรอ่ะ
แต่พี่ต้องทำตามที่ผมบอกเด้อเออเอามาเอามาเอามา
นี่ยังอ่ะ
เอามาเอามา
นี่ยังสองเสียบดากิน
เออ เอามาเชื่อ
โอ
เอามา
้ บอ
มามันเข้ากับสนามเจ้าง้อเลยมา
หาเล่นเนอะ จะมาหาเล่นเนอะเจ้า
จริงๆเอามาใส่ อ่ะ
นี่ยัง
เอามา
ฮะ ออกทำไม โอ้
ครับผมนี่นี่นี่คอนเทนต์ไม่สร้างเยี่ยวนี่ เอาใส่ใส่ทับอันนี้แหละใส่
โอ้
เอาพี่สัญญากับผมแล้วมาเอามาผมถือกล้องให้เอามา
บอเอา
เอามา ใส่ทับอันนี้แหละ
มันโมเมนเอาเกินไปหัวหน้า
เอา มาเอามาเดี๋ยวผมถือผมถือกล้องให้เอามา
จะตบเล่นอะไรหรอก บอบอบอ
มาเอาใส่โอ้มันเท่ดีนี่ในงานอ่ะเท่ผมซื้อมา ซื้อมาใหม่ให้พี่โดยเฉพาะซื้อมาใหม่ ป้ายแดง จริงๆไม่ใช่เสื้อใครนี่ป้ายแดงซื้อมาใหม่ๆเลยนี่
ไหนลองเทียบดูสิสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เอา พอดีนั่นน่ะเจ้าง้อพอดีเลยเอาจริงเอามา ใส่เอามาใส่เออ
อุ้ยอายเขา
เอาจริง เออใส่ทับใส่ทับหมอใส่ ใส่
บอบอ
อุตส่าห์ซื้อมาไหมร้อยหนึ่งนี่นี่ใส่ให้ดูสักทีหน่อยมาเอาอ่าเราก็ถือกล้องให้มาเออตาตาถือตา
บอ บอเอา มันอายเขา
เอา ไม่อายหรอก โอ้ย
แม่รถพี่ต้วนขึ้นอ่ะ
ขวัญใจรถสไลด์ไหม
โอ้
อันนี้เขาแก้เคล็ดแก้เคล็ด
น้ำมันหมด
แก้เคล็ด
เอาคันนี้ลงไหมนี่
ฮะ เอาไหม
เอาจากบาทหนึ่ง
ไม่มีค่าไม่มีค่ามัดจำหรอก
อะไรมัดจำอะไร
ค่าลงสนามไม่มี
โอ้
สองพันเออ
สองพันเอง
นี่มันไม่ได้วิ่ง จูนประหยัดมาเอาพี่ใส่นี้ดูหน่อย เอาเออ ใส่แล้วถ่ายรูปดีไหม
ไปหลบหลบมุมดีกว่า
เออเออเดี๋ยวไปทำลง
ไปหาทีมงานอ่านไป
อยู่ไหน
เนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เทนรถพี่นนท์อยู่ไหน
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เตเอารถไปจอดด้วยกันปะ
ไป
จอดนี่เลย มันยาวจอดตรงนี้เลย
โอ้ไปจอดนู่น
เอาทำไมมีคนออกไปแล้วก็เข้ามาออกไปแล้วเข้ามา
เตะเขาแล้ว
เขาแข่งกันหรือยังเนี่ย
ยังยังไม่เริ่ม มาไปนู่น หาพี่นนท์
รถเจเดอร์ก็จะมาลงป่ะ เฮ้ย รถเจเดอร์เนี่ยเอามาเกียรสนามหมอก
โอ้มันขึ้นมาพักอยู่ไหนครับ
เก้ากิโลนี่แม่อยู่ เลยปั๊มปอทอไปลงไปนั่น ไปทั้งหนาสี่ร้อยห้าสิบว่าจะเจอหกร้อยวะ
เจอหกร้อย
เอาผิด
ไปนู่นเหรอ ไปเดี๋ยวไปคุณกันพี่
ฮะอย่าลืมนะ อย่าลืมนะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงสนามเจ้าเงาะกันแล้วครับ
เป็นรีสอร์ท ใช่ไหม
ใช่ สนามเจ้าเงาะลิสซิ่งครับ เรามาพร้อมกับ Wildtrak
ฟอร์ด
Ford Wildtrak นี่โก้อยู่บนรถสไลด์เราดิ โอ้ย เราทำแบบคอนเทนต์แบบแก้เคล็ดครับ แก้เคล็ด คือเขาบอกว่าฟอร์ดเนี่ยเป็นขวัญใจรถสไลด์ใช่ไหมเราแก้เคล็ดเลยไม่ให้นั่นเลย แล้วจะจอดตรงไหนล่ะ เข้าไปในงาน
เข้าไปริมรถต้องลงเข้าไปในแคมป์เด้อ
อืม
พระเจ้าจะมองมาเห็น
อืมอืมอืม อ่ะเดี๋ยวดู เรื่อยๆแล้วกัน จะเสียเท่าไหร่นอน
ต้องดู
ฮะ
เอารถอะไรมาวิ่ง
รถนี่แหละ
สไลด์
อันนี้อันนี้มาในงานมาร่วมงาน
อ๋อคนร้อยครับ
เดี๋ยวพี่เข้าจอดตรงนี้เลยนะครับพี่
ครับ
กี่คนสองคน
ข้างบนด้วยสี่คน
ข้างบนด้วยอีกสี่คนอ่ะสี่คน
สองคน
ไม่เออเป็นเป็นสี่คนทั้งหมด
ครับ ตอนหกถูกไหมครับผม
อ่า
เด็กยายอยู่ที่เรา
จอดตรงไหนเนี่ย เอ๊ะเอ พี่นนท์ดัมซิ่งอยู่ตรงไหนนี่ นี่จะรถคันสวยๆรถน้ำคันนี้ผมติดตามเขาอยู่ในเฟซอยู่เนี่ยสวยมากเลยครับผม โชว์หน่อยโชว์เสียงแต่หน่อย ครับโชว์โชว์หน่อยโชว์กดแต่ให้ฟังหน่อยคันนี้ อ่ากดแต่ให้ฟังหน่อยสามชา โอ้โห ของเรานี่เสียงเบาไปเลยอะ เราคอนเทนต์อะไรของเราเนี่ย หาที่ลงรถกัน เดี๋ยวขนเอาไปวิ่งรอบๆกันค่อยวนออกมา วนก่อนค่อยเอาออกมา โอ้โหรถเกียร์เดอร์ก็มา
มาถึงแล้ว
ไม่ เบิ้ลกันสนั่นวันแหลกเลย เขาสไลด์รถแข่งมาเราสไลด์รถป้ายแดงครับ โหดไหมล่ะ ทีนี้อย่าบอกว่าขวัญใจรถสไลด์เด้อ เอาลงตรงไหนวะ
ปูนทั้งคุณละ
หึ
นี่ของรู้เรา
จอดตรงนี้เลยวะ <laughs> จอดตรงนี้เลย <laughs> แอด แอด จำนายกัน ครับผม
มีแขกมาด้วยเนี่ย
นี่ไปทักทายนี่อยู่ข้างบนแหละ
เขาอยู่หลังเลยพี่
ฮะ
เขาอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างบนเลย
มาจากไหนพี่เนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาจากไหน
จากนี่แหละข้างหน้านี่แหละ
อ๋อ แน่นอน นี่
มาข่าวมาข่าว สวัสดีครับ